นำไปสู่อะไรไหมครับ
ไอ้นั่นรู้สึกจะเป็นมาตรา
มาตราสี่
มาตราสี่นะครับคือมาตราหนึ่งเนี่ยเป็นการนิรโทษกรรมผู้ที่ชุมนุม
ครับ ครับ
หรือเกี่ยวข้องการชุมนุม
ครับ
มาตราสองนี่คือเจ้าหน้าที่หรือผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
ครับ ครับ
นะครับที่เข้าไปดูแลควบคุมการชุมนุมซึ่งอาจจะมีการกระทำอะไรที่ก่อให้เกิดการผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนในเรื่อง ของ ประเด็นที่คนอาจจะมองว่าเกี่ยวข้องกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ย
ครับ
นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับผลพวงนะครับ
ครับ
ของคำสั่งต่างๆของ คณะรัฐประหารนะครับในเมื่อสิบเก้ากันยาใช่ครับผม
ครับ ที่เกิดขึ้นหลังสิบเก้ากันยายนครับ
ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ย เหมือนกับว่าให้ใช้คำว่า ให้เป็นการเหมือนกับว่าไม่เคยมีคำสั่ง
ครับ
หรือการสอบสวนหรือการลงโทษในลักษณะเช่นนั้นอยู่นะครับแล้วก็ให้ใช้หลักนิติธรรม
อืม ครับ ครับ
ประเด็นก็คือ หลักนิติธรรมอันนี้เนี่ยหมายถึงอย่างไร
อือฮึ
นะครับหมายถึงจะดำเนินคดี ใหม่ได้หรือไม่นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งถ้อยคำที่ใช้ในกฎหมายฉบับนี้หลายหลายข้อหลายมาตราเนี่ยก็ยังคลุมเครือ
ครับ ครับ
แน่นอนว่า ถ้าผ่านมาจริงๆแล้วศาลก็ต้องตีความ
ครับ
เช่นคำว่าเกี่ยวข้อง นะครับ
อืม
กับการชุมนุมเนี่ย หมายถึงแค่ไหน
ครับ
เช่นคนที่อาจจะไม่ได้ร่วมชุมนุมเลยแต่ไปยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้าใส่
ครับ
สายไฟฟ้าแรงสูงอย่างนี้นะครับหรือยิงที่
อ๋อ เรียกว่าผู้ชุมนุมหรือไม่
ใช่ว่าถือว่าเกี่ยวข้องกับผู้ชุมนุมหรือไม่อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับ
เกี่ยวข้องหรือไม่ฮะ ครับ
ซึ่งในกรณีที่หลายคนเข้าใจว่า ถ้า พันตำรวจโททักษิณเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้รับผลพวงของกฎหมายฉบับนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่า
อือฮึ
คำพิพากษาต่างๆที่เกี่ยวกับ การยึดทรัพย์ก็ดีเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินคดีในคดีที่ดินรัชดาก็ดีเนี่ยก็เป็นอันเรียกว่าหมดสิ้นสภาพไปเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
ก็จะต้องมาดำเนินคดี ใหม่ตามตาม
อือฮึ
กลไกปกติเนี่ยนะครับ
ได้หรือไม่ก็ยังต้องว่ากันอีก
ได้หรือไม่นี้ก็ยังเป็นปัญหาเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องคดีอาญา
ครับ
เพราะว่าหลักการของคดีอาญาก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่า บุคคลเนี่ยจะไม่ถูกดำเนินคดีอาญาสองครั้งนะครับหรือซ้ำซ้ำสอง
อืม ครับ
นะครับซึ่งหลักการอันนี้เนี่ย เป็นหลักการของความยุติธรรมในทางอาญา
ครับ
และก็เป็นหลักการที่ว่าตามจริงและเป็นหลักการที่ใหญ่กว่ากฎหมายนะครับหรือหลักการในกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยนะครับที่เราเรียกว่า
ครับ
supra constitution นะครับเพราะเป็นหลักการของความยุติธรรมครับ
อือฮึ ครับ
อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นว่าคำว่าให้ กลับมาใช้ดำเนินการตามหลักนิติธรรมนั้นหมายหมายถึงแค่ไหนก็ยังเป็นประเด็นที่ที่ยังยังไม่ชัดเจนนะครับ
ครับจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ครับในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติ ได้รับรู้ข้อมูลมาเยอะนะครับได้รับรู้บทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งจนถึงขั้นนองเลือดเสียชีวิตสูญเสียมากมายเนี่ยนะครับ
ครับ
จนถึงขณะนี้แล้วหลายๆคนที่วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันกำลังเป็นจุดเริ่มเริ่มต้นของความแตกแยกมันไม่ได้ไปสู่ความปรองดองหรอกคุณสมชายมองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ครับ
คือหน้าที่ของคอปอย่างหนึ่งก็คือการตรวจสอบค้นหาความจริงซึ่งเราจะเปิดเผยผลการตรวจสอบเนี่ยภายในเดือนกรกฎาคมนะครับหน้าที่ประการที่สองก็คือการเสนอแนะนะครับต่อรัฐบาลและต่อสังคม
ครับ ครับ ครับ
นะครับให้หามาตรการในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงในอนาคต
ครับ
ก็ประเด็นที่สองเนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวพันนะครับ
ครับ
กับเรื่องการเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าการเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มันก็มีหลายฝ่ายแม้แต่คนที่เป็นกรรมการคอปเองและแม้แม้แต่ตัวผมเองก็
ครับ
มีความหวั่นใจอยู่มีตกกังวลอยู่ว่า แทนที่จะเป็นการดำเนินการเพื่อสร้างความปรองดองก็อาจจะเป็นการดำเนินการเพื่อก่อให้เกิดความแตกแยกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะขัดต่อ ความมุ่งหมาย
ครับ
นะครับแล้วก็การทำงานของคอปเพราะว่าตามจริงแล้ว
ครับ
เราก็ได้ทราบนะครับ ร่างกฎหมายฉบับนี้เมื่อวันเสาร์ที่แล้ววันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับ
โดยส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยสบายใจนัก
ครับ
นะครับแต่ว่าคอปก็ยังยังไม่ได้มีการประชุมกันนะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะกระทันหัน
ครับ ครับ
แล้วก็กรรมการคอปหลายคนก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยตอนนี้
ครับรายงานของคอปฉบับที่สามที่ออกมาเมื่อต้นเดือนเมษายนอ่านโดยสรุปแล้วก็ชัดเจนแล้วครับว่าบรรยากาศณขณะนี้ยังไม่ยังไม่ เอื้อต่อการปรองดองนักขอให้ทุกฝ่ายร่วมกันประคับประคอง ถัดมาอีกหนึ่งเดือนเศษๆเนี่ยนะครับก็มีการเสนอกฎหมายที่ว่านี้ขณะเดียวกันประธานคอปคุณคณิตก็บอกว่า
ครับ
ถ้าถ้าเสนออะไรไปแล้วรัฐบาลก็ไม่ไม่ทำไม่ทำอะไรเลย เพื่อที่จะนำไปสู่ความปรองดองอย่างยั่งยืนนั้นเนี่ยก็ยุบคอปไปเลยคุณสมชายมองยังไงครับทำงานนี้มาหลายปี
<laughs> ก็จะครบสองปีแล้วนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย อยากจะเสนอทางท่านนายก
ครับ
ว่าท่านต้องมีบทบาท มากกว่านี้
นายกบอกว่าเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติของสภาไม่ใช่เกี่ยวกับรัฐบาล
ครับ มันไม่ได้ครับเพราะว่าเพราะว่าทางท่านนายกเนี่ย รวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วยได้เสนอเป็นนโยบาย
ครับ
นะครับ นอกจากเสนอเป็นนโยบายว่าจะดำเนินการเพื่อการปรองดองแล้วเนี่ย
ครับ
ในการ แถลงนโยบายนะครับในการให้คำมั่นสัญญาต่อสังคมรวมทั้งคอปด้วยเนี่ยนะครับก็จะสนับสนุนการทำงานของคอปอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับนอกจากนั้นในเวทีระหว่างประเทศนะครับเช่นเวทีของสหประชาชาติเนี่ยตัวแทนของรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไปให้คำมั่นสัญญามากมาย
ครับ
ในการที่จะดำเนินการเพื่อให้เกิดความปรองดองดังนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็คิดว่าทางท่านนายกเนี่ยจะลอยตัวไม่ได้
ครับ
นะครับท่านเองจะต้องแสดง ความเป็นผู้นำมากกว่านี้นะครับในประเด็นเรื่องการปรองดอง
ครับ
เพราะประเด็นเรื่องการปรองดองเนี่ยเป็นปัญหาของชาติเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาของรัฐบาลหรือของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ
อือฮึ
แล้วก็การปรองดองเนี่ยเท่าที่เราดูแล้วเนี่ยนะครับต้องใช้เวลา
ครับ
เหตุต้องใช้เวลาก็เนื่องจากว่าจากประสบการณ์ในหลายประเทศก็เป็นอย่างนั้น
อือฮึ
นะครับ จากประสบการณ์ของเราเองนะครับเท่าที่เราทำมาเนี่ยคอปมาทำงานเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ทำงานในสภาพที่ว่าความขัดแย้งได้ยุติลงแล้ว
ครับ
แต่มาทำงานในสภาพที่ความขัดแย้งยังดำรงอยู่
อือฮึ ครับ
ก้าวย่างแต่ละก้าวของคอปก้าวย่างแต่ละก้าวของรัฐบาลของทุกฝ่ายนะครับจะต้องดำเนินด้วยด้วยความระมัดระวังอย่างมาก
อือฮึ ครับ
นะครับสิ่งที่เราอยากจะให้ทำก็คือว่าความขัดแย้งมีอยู่ได้
ครับ
แต่อย่าให้เป็นความรุนแรง
ครับ
นะครับอย่างทำอย่างไงจึงจะประคับประคองนะครับไม่ให้สังคมเนี่ย
ครับ อือฮึ
เกิดความรุนแรงขึ้นนะครับสองปีสามปีสี่ปีห้าปี
ครับ
แล้วก็ในช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยคนในสังคมก็จะค่อยๆนะครับที่จะหาทางในการที่จะยุตินะครับข้อพิพาทที่ถึงขั้นเป็นขั้นตายกันได้นะครับ
ก็ อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับคุณชัยมองว่าถ้าไม่มีการเสนอพรบว่าด้วยการปรองดองแห่งชาติกฎหมายนิรโทษกรรมที่คุณสมชายว่าณขณะนี้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับการปรองดองครับถ้าไม่มีการเสนอนะครับตอนนี้
ผมคิดว่าบรรยากาศที่ผ่านมาค่อนข้างจะดีพอสมควรแล้ว
ครับ
นะครับ สิ่งที่คอปเสนอ นะครับ ก็คือให้รัฐบาลเนี่ยสนับสนุน กิจกรรมที่เราเรียกว่าการสานเสวนา
ครับ
นะครับก็คือให้ ฝ่ายต่างๆหรือสนับสนุนให้นักวิชาการสถาบันการศึกษาองค์การภาคประชาสังคมเนี่ย
ครับ อืม
จัดเวที
อืม
เพื่อให้ฝ่ายต่างๆเนี่ยนะครับมาพูดคุยกันในประเด็นที่มีความเห็นต่างกัน
ครับ
นะครับและจริงๆแล้วถ้ารัฐบาลนะครับจะดำเนินการเนี่ยไหนๆก็จะมีการแก้รัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
แล้วระยะเวลาที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะทอดไปนะครับเกือบปีหนึ่ง
อืม ครับ
ช่วงหนึ่งปีเนี่ยนะครับทำไมไม่เปิดเวทีให้ประชาชนเนี่ยมาถกเถียงกัน
ครับ
ในประเด็นรัฐธรรมนูญซึ่งประเด็นรัฐธรรมนูญเนี่ยมันครอบคลุมประเด็นที่โต้เถียงกันตลอดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ใช้เรียกว่าฉันทามติก็ดีหรือในประเด็นบางเรื่อง
ครับ
สามารถไม่สามารถตกลงกันได้จริงๆแบบฉันทามติเนี่ย
อืม ครับ
ก็เอาเสียงข้างมากก็ได้
อืมครับ
แต่เสียงข้างมากนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนะยอมรับเนี่ยก็ต่อเมื่อได้มีการถกเถียงกันอย่างเต็มที่ทั้งข้อเท็จจริงทั้งหลักวิชาการ
ครับ
ผมคิดว่าให้กระบวนการนี้สักปีหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกระบวนการของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย
อืม ครับ
เป็นกระบวนการของการสร้างความเข้าใจกันในทุกๆฝ่ายด้วยเนี่ย
อืม ครับ
ผมคิดว่าจะทำให้บรรยากาศเนี่ยดีขึ้น
อืม
นะครับการเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมถ้วนหน้าเข้ามาเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็นคำถามอยู่เหมือนกันว่าจะไป บ่อนบ่อนทำลายนะครับหรือไป
อืม
ขัดขวางกระบวนการในส่วนนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ครับหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าการเสนอพรบฉบับนี้มีวาระซ่อนเร้นแอบแฝงมีอะไรบางอย่างอยู่คุณสมชายในฐานะที่ติดตามเรื่องของการเมืองเรื่องของกฎหมายมาเนี่ยนอกเหนือจากทั้งหมดที่ผมสรุปเอาแล้วเนี่ยก็คือว่าคุณสมชายมองว่าพรบฉบับนี้มันคงจะเป็นอุปสรรคต่อการปรองดองพอสมควรคุณสมชายมองแบบนั้นไหมครับ
ผมดูรายชื่อ
ที่ผมถามคำถามนี้เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อความปรองดองแน่นอนตราบใดที่คนในสังคมมีความเชื่อหรือความคิดแบบนี้ก็ต้องมีความคิดเห็นที่ต่อต้านใช่ไหมครับ
คือคือผมดูรายชื่อแล้วก็คงจะมีหลากหลาย
ครับ
นะครับเจตนาที่แท้จริงเนี่ยคงยากที่จะ อย่างได้นะครับ
อือฮึ ครับ
แต่ว่า ข้อสำคัญก็คือ กระบวนการอย่าง
อือฮึ
อย่างที่ผมตั้งคำถามตั้งแต่แรกว่า
ครับ
ก่อนที่จะเสนอกฎหมายฉบับนี้เนี่ยได้ถามคนที่ควรจะมีสิทธิ์พูดมากที่สุดหรือไม่คือคนที่รับผลกระทบจากความรุนแรงที่ผ่านมา
ครับ อือฮึ ครับ
ซึ่งเชื่อว่ายังไม่ได้มีการถามคนเหล่านี้นะครับได้ไม่มีการจัดเวทีสารเสวนากับคนเหล่านี้อย่างจริงจัง
ครับ ถึงแม้ไม่ถึงแม้ไม่ได้มีการถามอย่างเป็นทางการแต่ด้วยการที่คนเหล่านี้พูดผ่านสื่อพูดในเวทีต่างๆนั้นเสียงนั้นน่าจะไปถึงผู้ที่เสนอพรบฉบับนี้แต่ก็ยังคงมีความพยายามและก็ดำรงความมุ่งหมายในการที่จะเสนอพรบฉบับนี้ตลอด
ครับ ครับ
คุณชัยมองว่ามันมันมันยังไงครับมัน
ก็ก็หลายฝ่ายก็คงมองว่ามันมี
ครับ
เจตนาอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่า
ครับ
เราจะพูดเสียอย่างนั้นก็อาจจะพูดยากนะครับเพราะว่า
ครับ อาจจะพูดแทนเขาไม่ได้
พูดไม่ได้เพราะไม่ไม่ไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ
ครับ
แต่เราก็ดูแนวโน้มแล้ว
อือฮึ
ร่างกฎหมายฉบับนี้ น่าจะสร้างความขัดแย้งเนี่ย
ครับ
นะครับมากกว่าความปรองดอง
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วความปรองดองนั้นอยากจะเรียกร้องให้ทุกฝ่ายได้ให้เวลากับสังคมไทยครับ
ครับเอาละครับชัดเจนนะครับว่าความปรองดองนั้นต้องต้องอย่าใจร้อนครับต้องใจเย็นแล้วก็ต้องให้เวลาที่สำคัญณขณะนี้ก็คือจะต้องประคับประคองให้บรรยากาศนั้นมันมันไปได้ตลอดรอดฝั่งแล้วค่อยค่อยค่อยไปคิดว่าจะทำอะไรครับนี่คือมุมมองของคุณสมชายหอมละออนะครับหนึ่งในคอปนะครับวันนี้ขอบคุณคุณสมชายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ